ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ รักในเชื้อชาติ
เสมือนญาติ
รักแผ่นพื้นดิน
ไปหากิน
รักเจ้าแผ่นดินท้องถิ่นเมืองไทยรักไว้ตลอดกาลสร้างหลักฐานและมีงานทำประกอบกิจกรรมร่ำรวยเพราะช่วยตนเอง เอาเรี่ยวแรงงานลงหวานดินหากินเป็นสุข
หากินเป็นสุข
เราบุกเราทำไม่รำไรสร้างไว้ยิ่งกว่าเก่า
สร้างไว้ยิ่งกว่าเก่า
เกิดความสมบูรณ์พูนสุขพลันเราร่วมกันช่วยปกครองท้องถิ่นเราหนักแรงแบ่งเบาเพราะสามัคคี ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ รักในเชื้อชาติ
เสมือนญาติ
รักแผ่นพื้นดิน
ไปหากิน
รักเจ้าแผ่นดินท้องถิ่นเมืองไทยรักไว้ตลอดกาลสร้างหลักฐานและมีงานทำประกอบกิจกรรมร่ำรวยเพราะช่วยตนเอง
ร่วมทำงานกับรัฐบาลประสานประสม ช่วยถมช่วยทำถนนบ่อน้ำต้องทำให้ดี
ขุดเราขุดให้พร้อมซ่อมเราซ่อมให้ดี สร้างกันทันที อย่าได้รีรอ ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ รักในเชื้อชาติ
เสมือนญาติ
รักแผ่นพื้นดิน
อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอพรรณานิคม ดำเนินการขับเคลื่อนต่อยอดและขยายผลการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 กิจกรรมทางนี้มีผลผู้คนรักกัน โดยขอความร่วมมือผู้นำต้นแบบตัวอย่างที่แท้จริง และภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ร่วมบูรณาการขยายผลดำเนินการสร้างคลังอาหารชุมชน ปลูกไม้ผลสองข้างทาง ร่วมกับการปลูกผักสวนครัว และพืชสมุนไพรให้เต็มพื้นที่ทุกหมู่บ้าน อย่างน้อยหมู่บ้านละ1แห่ง ซึ่งเส้นทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ระดับตำบลที่เป็นเส้นทางที่ดีที่สุดอยู่ในหมู่บ้านดอนกอย หมู่ที่ 2 ตำบลสว่าง อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร ตั้งอยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอพรรณานิคม ประมาณ 8 กิโลเมตร มีจำนวน ครัวเรือนปลูกผักสวนครัวอย่างน้อย 10 ชนิด 205 ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ 100 มีการทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนจำนวน 205 ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ 100 เส้นทางนี้มีผลผู้คนรักกัน อยู่บนเส้นทางหลักไปศูนย์เรียนรู้ผ้าย้อมครามบ้านดอนกอย ระยะทาง 900 เมตร ตลอดเส้นทางมีครัวเรือนอาศัยอยู่ 70 ครัวเรือน โดยบริเวณหน้าบ้านของทุกครัวเรือนนั้น จะมีการปลูกพืชผักสวนครัว ไม้ผล สมุนไพร ไม้ประดับ หลากหลายชนิด มีการปลูกอย่างเป็นระเบียบ สวยงาม มีการสร้างคลังอาหารชุมชน โดยใช้พื้นที่หน้าบ้านและริมถนนของหมู่บ้านให้เกิดประโยชน์สูงสุด และนี่เป็นเพียงกิจกรรมบางส่วนของหมู่บ้าน ที่แสดงถึงความร่วมแรงร่วมใจ ความรู้รักสามัคคีของคนในหมู่บ้าน บนเส้นทางนี้มีผล ผู้คนรักกันบ้านดอนกอย จะเห็นได้ว่ามีการสร้างความมั่นคงทางอาหาร และยาด้วยการปลูกผักสวนครัว ปลูกไม้ผล ปลูกพืชสมุนไพร มีการสร้างสิ่งแวดล้อมยั่งยืนด้วยการคัดแยกขยะ ทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน ก่อเกิดภูมิคุ้มกันทางสังคม ด้วยการสร้างสวัสดิการชุมชน การจัดตั้งศูนย์แบ่งปันเมล็ดพันธุ์และต้นกล้า การดูแลเกื้อกูลกันของคนในหมู่บ้านทำให้เกิดการลดรายจ่าย สร้างรายได้ในระดับครัวเรือน ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกครัวเรือนในพื้นที่ ปลูกพืชผักสมุนไพรให้ครบทุกบ้าน เพื่อร่วมกันสร้างความมั่นคงทางอาหารไปด้วยกันนะคะ